สวัสดีครับ ยี่สิบนาที สวัสดีพี่เพื่อนนะครับผมโอ้เหนื่อยทั้งวันนะครับ บรรยากาศ นะครับหลังเลิกงานเดี๋ยวจะพาไปดู ไปดูอะไรนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ข่าด่างนะครับพาไปดูข่าด่างว่า มี เอฟ ซี ทักถามเข้ามานะครับมี เอฟ ซี ทักถามเข้ามาว่าต้องการ อยากจะเห็นข่าด่างว่ามันเป็นสภาพแบบไหนยังไงเนาะว่าสวยหรือเปล่านะครับชุดนี้เป็นชุดใหม่ ครับน้องแหม่มชุดนี้ชุดใหม่เนาะ
ชุดใหม่ค่ะ
ชุดใหม่นะครับ สวยนะให้ดูสภาพนะครับผม สวยมาก
นี่นะคะ สวยมากค่ะ
ก็คือกระถางหนึ่ง เนี่ยนี่นี่นี่อันนี้ด่างมากนี่น้องแหม่ม
นี่จะให้ให้ดู
เอาให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แหม่มน้องแหม่มถือ
ก็อันนี้น่าจะประมาณ
นะครับ
สามต้น กอหนึ่ง
สามต้น
กอหนึ่งสามต้น
สามารถแยกหน่อได้เนาะ
แยกได้
สามารถแยกหน่อได้นะครับผม
นี่ค่ะอันนี้ก็
ด่างเทพๆนะท่านไหนที่อยากจะไป
หนึ่งสองสามอันนี้อันนี้สี่กอค่ะนี่สี่กอ ต้นหนึ่งมีสี่หน่อสามารถแยกหน่อได้
คุ้มนะพูดถึงคุ้มคุ้ม ท่านไหนอยากจะไปเปิดตลาดอยากจะไปเปิดตลาดหรืออยากจะไป ทำเป็นอาชีพ นะครับในยุคในยุคลำบากเนาะ นะครับทำแทน เอ่อการปลูกข้าวก็ลำบากเนาะทำอะไรก็ลำบากลองเอาข่าไปเลี้ยงดู
ใช่ค่ะ
ในยุคที่ ลำบากก็
ชุดใหม่ชุดใหม่
หาทิศทางนะครับหาทิศทางหาช่องทางลองดูนะครับผม คือ เราสามารถส่งให้ได้เนาะ เราสามารถส่งให้ได้นะครับผม กระถางละเท่าไหร่น้องแหม่ม คร่าวๆไปเลย
โลกที่แล้วเขา
อันนี้ก็คือเราคิดไปเลยนะคิดคิดให้ไปเลย คร่าวๆกันคร่าวๆกันนะครับผมคร่าวๆคิดแบบคร่าวๆกันว่า ประมาณเท่าไหร่ดี เถ้าแก่เขาคิดเท่าไหร่
ต้องดูในแชทกัน
เดี๋ยวให้น้องแหม่มเขาเช็คดูว่าเถ้าแก่เขาให้ราคาเท่าไหร่นะครับผม แต่คือแต่คือด่างแบบด่างแบบสวยมากนะครับด่างลายหินอ่อนอะไรก็มีนะ
นี่ค่ะสวยมาก
อืม นะครับ
ต้นนี้ก็ต้นนี้ เอ่อต้นหนึ่งมีสี่สี่กอค่ะนี่สี่กอ สามารถแยกแยกแยกได้
ทักเข้าเพจหนุ่มเกษตรได้นะนะครับ เพจ
สวยมาก
เพจหนุ่มเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ
ดูลายค่ะ ลายสวยมาก สวย
กระถางหนึ่งเอาไปแยกได้เลย นะครับ อยากทราบรายละเอียดยังไงนะครับผมก็ แชทเข้ามาถาม
ทักแชทค่ะทักแชทเลยค่ะ
แชทเข้ามาถามเนาะนะครับหนุ่มเกษตรจะไปเอาข้อมูลกับเฒ่าแก่มาด้วยนะครับตอนนี้ไม่กล้าพูดที่จะ ไม่กล้าพูดว่าราคาเท่าไหร่ยังไงเนาะนะครับผมยังไม่มั่นใจว่าเฒ่าแก่เขาจะเอาคิดราคาเท่าไหร่นะครับ
นี่ค่ะนี่เอาให้ ให้ดูให้ดู นี่ค่ะ เอามองไม่เห็น สามารถแยกกอได้เนี่ยค่ะ
อืมสามารถแยกได้สบายเลย
นี่ค่ะ
คุ้มสวย สวยแล้วก็เยอะด้วยมีเยอะนะครับมีเยอะ ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ความสูงอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรขึ้นไป นะครับแต่ละกระถางสี่สิบเซนติเมตรขึ้นไป นะครับท่านไหนอยากได้
ทักแชทเลยนะคะ
ทักแชทเข้ามานะครับ
นี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะทิ้งลิงก์ ทิ้งอ่าลิงก์เพจหนุ่มเกษตรให้ดูเอ่ออยู่อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับกดเข้าไปแล้วก็จะเจอเจอเพจหนุ่มเกษตรเข้าติดเข้าไปติดตามเพจหนุ่มเกษตรทางตรงนะครับ
โอ้อันนี้ห้ากอ อันนี้หนึ่งต้นแยกได้ห้ากอเลยค่ะ สวยมาก
เอาไปต่อยอดได้พี่ๆเพื่อนนะครับเอาไปต่อยอดได้อันนี้ก็ช่วยเฒ่าแก่เขาจำหน่ายนะครับไม้เรามันเยอะ
ถ้ารับถ้ารับจำนวนเยอะ ลดมีส่วนลดให้อีกค่ะ
ใจหนุ่มเกษตรก็อยากจะให้รับสิบต้นขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ค่ะสิบต้นขึ้นไป
สิบต้นขึ้นไปนะครับผมสิบต้นขึ้นไป รายละเอียดทักแชทเข้ามานะครับ
ทักแชทเลยค่ะ
ใต้คอมเมนต์นะครับหนุ่มหนุ่มเกษตรจะ แปะลิงก์ให้นะครับแปะลิงก์ให้ก็คือเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมกดเข้ามาแล้วมาทักถามได้
สวย มันมัน มันสวยมันสวยจริงๆค่ะ มันสวยมาก ลายมันสวย เห็นไหมนี่ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวหนึ่ง
ลายหินอ่อนก็มีนะเนี่ย
อันนี้น่าจะได้สามสี่อันนี้หก หนึ่งต้นหกหกสามารถแยกได้หกหกกอค่ะ เห็นไหมนี่
อืม
สวยมากดูลาย
สวยนะครับ
สวยค่ะ รอบนี้ รอบนี้สวยมาก สนใจทักแชทเลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งน้องแหม่มพาไปดูดิโซนนั้นเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ค่ะมี
กลับกล้องกัน
สวยมาก อู้ อันนี้ก็ห้าหก
อันนี้ต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็คุ้มแล้ว
อืมห้าหกกอนี่ดูต้น
แค่ต้นใหญ่ ไม้อนาคตนะครับไม้อนาคต ไม้อนาคต ถ้าไม้ด่างพี่ๆเพื่อนนะครับ มีโอกาสก็เก็บนะครับผมเก็บ ไว้ต่อยอด
นี่ค่ะลายดูลาย
โอ้โหดูลาย
ลายสวยมาก รีบนะคะใครใครอยากได้ทักแชทเลยนะคะ
สมบูรณ์มากชุดนี้ ชุดนี้สวยมากๆพี่ๆเพื่อนสวยจริงๆ
สวยมาก ชุดนี้สวยจริงๆชุดชุดที่แล้วก็สวย แต่ชุดนี้สวยกว่า
ราราคานะครับน่าจะสองพันลง
ใช่ค่ะ สองพันลง
สองพันลงยังไงรายละเอียดทักแชทเรา
ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ดูลาย
โอ้โหตัวนี้
ใครจองก่อนได้ก่อนนะ
เทพมากเราเอาแค่นอนนอนนี้นอนเดียวเนี่ยแน่ๆนะ
อืม อันนี้ดูดิ อันนี้ก็หนึ่งสองสามต้น แยกได้สามต้นนะคะ ต้นต้นหนึ่งแยกได้สามกอ
เทพมาก เทพมากเทพมากสวยจริงๆ
เทพ ใครทักแชทก่อนได้ก่อนนะคะ ลายนี่เราเลือกลายให้
อือหือสวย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 
ทักก่อนได้ก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเลือกสวยๆให้นะคะ
อือหือ ด่างเหลืองนะครับผมด่างเหลืองสวยๆ
สวยมาก นี่ค่ะ เต็มเลยนี่ คิดรีบนะคะ
คือสภาพ
โอ้
ไม้
โอ้
ตัวนี้ไม่ให้ใครหรอกขอเก็บดีกว่า
ดูดิ ตัวนี้แหม่มเก็บค่ะ ตัวนี้แหม่มเก็บ
ไอ้ให้หนุ่มเกษตรเก็บดีกว่าต้นนี้สวยมาก
สวยมาก
ถ้าถ้าพี่เพื่อนเห็นแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับให้แบ่งปันนะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนอื่นเขาได้เห็นไม้ในสวนหนุ่มเกษตร
โอ
นะครั้บผม
ดูลายนี้
แบ่งกันชมแบ่งกันดูท่านไหนสนใจนะครับหนุ่มเกษตรแปะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมชื่อเพจหนุ่มเกษตรเพิ่งสร้างใหม่เนาะเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันไม่เอาไม่ให้แล้วต้นนี้ก็คือแบ่งเก็บดีกว่าเราเก็บดีกว่าสวยมาก
สวยมากค่ะ ไม่ต้องกลัวมีเยอะค่ะ
ด่างแบบเทพ มีเยอะมีเยอะก็คือ
ที่สวนมีอีกที่สวน
ไม่กักนะครับพูดเล่นก็คือให้หมดเลย
ให้หมดค่ะ
ให้หมด
ที่สวน
ใครคนไหนไวคนนั้นได้
ใช่คนคนไหนไวคนนั้นได้ก่อน
แต่บางทีหนุ่มเกษตรก็ตอบไม่ทันนะก็จะจะเพิ่งใจร้อนกันนะครับผมหนุ่มเกษตรจะไล่ตอบทุกๆท่านทุกๆคนเนาะ
สวยค่ะ ใครทักมาก่อนแหม่มก็เก็บให้ก่อนค่ะ
อืมแต่พูดถึงเนี่ยความสวยของของขาด่างเขาจะสวยทุกต้นเลยนะดูแล้วมัน
พี่ดูดูดู
ดูแล้วมันด่างทุกต้นนะครับ
สวยมาก
ด่างทุกต้น
ถึงต้นถึงต้นแม่จะไม่ด่างแต่ต้นลูกก็ด่างนะคะนี่
ต้นแม่ก็สวยนะต้นแม่
แม่สวยไง
ยิ่งโตยิ่งด่างนะต้นแม่
นี่แล้วดูดูต้นลูกสิ ต้นลูกก็สวย ลาย
กลุ่มคาด่างตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงเนาะเราก็ไม่ได้ไปไป
นี่ค่ะ ของจริง
เข้าไปดูเลยนะครับ
ดูนะคะ
สามารถปลูกเป็นอาชีพได้นะครับสามารถกินได้ด้วยนะเขาว่าไหนดูดูดูดมดมหอมดมดูดิ
หอม
เออกินได้ครับผมขาด่างนี้อ่าหัวหัวเขากินได้เรานำมาจากประเทศจีนนะครับสายพันธุ์นำมาจากประเทศจีน
โอ้สวยนะ แล้วต้นก็สูงมาก
การเลี้ยงดูยังไงนะครับทางเรานะครับใช้แค่พิษมอสนะครับเพอร์ไลท์เลี้ยงไว้ในอุณหภูมินะครับไม้เป็นไม้อุณหภูมิไม้ห้องอบมันก็เลยโตไวเลยสวยงามใบใบสวย
เดี๋ยวจะหาว่าเราขี้โม้นะคะ มันสวยจริงๆ สวยมาก
สวยมาก
สวยค่ะ โอ้แล้วสวยมากเลยเนี่ย หนึ่งต้นสี่กอค่ะอันนี้สี่กอ สวย
โอเคเนาะประมาณนี้นะครับผม
เอานะคะรีบทักแชทนะคะ ใครทัก
ประมาณนี้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวค่อยว่ากันทักแชทเข้ามานะครับ แปะ ลิงก์ไว้นะครับใต้คอมเมนต์เข้าไปดูแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับท่านอื่นเขาได้เห็นช่องหนุ่มเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันด้วยนะครับผมติดตามเพจหนุ่มเกษตรได้ได้นะครับผม
โอ้ดู
เกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน
อุ้ยต้นอืมต้นนี้ดูดิ ลายทุกใบเลย
สวยมาก โอเคครับผมเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะ
สวยมาก
ไลฟ์สดทางกลุ่มไม้ด่างชัยนาทด้วยนะแป๊บหนึ่งเนาะ